แฟนนอกใจดูยังไงคะ คือมันแล้วแต่บุคคล การดูว่าแฟนนอกใจอ่ะ ผมไปชี้วิธีคิดให้ไม่ได้ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะถ้าผมพูดเรื่องนี้ให้คุณ คุณจะคิดมากครับ การที่คิดมากมันทำให้คุณหวาดระแวง ทั้งที่อาจจะไม่เกิดเรื่องจริง แล้วถ้าผมไปบอกวิธีคิดบางอย่างไป แล้วคุณก็ไปนั่งจับจ้องทั้งที่คุณก็ไม่มีภูมิต้านทานในการเห็นมันได้ด้วยตัวเองอ่ะ คุณจะกลายเป็นคนหวาดระแวงและคิดมากและไม่ไว้ใจผู้อื่นนะครับ เขาเรียกว่าเรียนจิตวิทยาไม่จบคอร์ส ดังนั้นจงปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติดีกว่า การที่ไปรู้เยอะแล้วคุณเป็นคนวิตกจริตเนี่ย คุณจะทุกข์มากเลยนะ ตอนนี้คุณไม่ได้ทุกข์ คุณแค่กังวล หรือคุณแค่อยากจะเข้าใจ จงให้มันเป็นธรรมชาติดีกว่าครับ ให้คุณเข้าใจด้วยตัวคุณเองดีกว่า บางครั้งบทเรียนที่ดีที่สุดอาจจะต้องเจอด้วยตัวเองแล้วค่อยเรียนรู้ ไม่ใช่ไปรัดมัน เพราะการที่มันยังไม่เกิดขึ้น แสดงว่าจริงๆคุณโชคดี แต่พอคุณไปนั่งจับผิดสุดท้ายเขาทำจริง แล้วคุณก็จะกลายเป็นชี้นำนะครับ เหมือนว่าพอคุณไปคิดเอาวิธีคิดที่จะไปจับผิดคน ไปใช้ตอนที่เขาไม่ได้ทำ สุดท้ายเขาอึดอัดมากจนเขาไปทำ มันจะกลายเป็นชี้นำให้เกิดเรื่องจริง ทั้งที่มันจริงชีวิตคุณอาจจะไม่ต้องเจอ